การหลอมรวมพลังแห่งศรัทธา ร่วมกระทำการสักการะบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ในพิธีจุดประทีปได้ดำเนินมาถึงวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2566 ณ อนุสรณ์สถานลำดับที่ 5 วัดบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม สถานที่เผยแผ่วิชชาธรรมกายเป็นครั้งแรก จุดเริ่มต้นของการขยายความรู้อันบริสุทธิ์ นำความรู้แจ้งเห็นจริง แผ่ขยายไปสู่ชาวโลกนะคะ โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพมหาเจติยาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 วัดพระปฐมเจดีย์ เป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากนายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาให้โอวาทพร้อมทั้งได้กล่าวอนุโมทนาต่อคณะสงฆ์และคณะศิษย์วัดพระธรรมกายที่ได้จัดงานในครั้งนี้ขึ้น เพราะพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมารเป็นที่เคารพของพวกเราทุกคน การที่ทุกท่านได้ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อน้อมบูชาธรรมท่าน ยังเป็นไปนะคะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ เป็นภาพที่สวยงามนะคะ แล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ ของผู้ที่ได้มาร่วมพิธีกรรมกันในวันนั้น ทั้งในพื้นที่แล้วก็ทั่วโลกเลยค่ะ